ขาวขาว
เจ๊
วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
เอ่อฉันเอา โอ้
ไม่ได้กินไม่ได้จะเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว
ใส่ก๋วยเตี๋ยวจะบ้าเหรอนี่มันเงาะใส่ก๋วยเตี๋ยวรสชาติมันจะได้ได้ยังไง
ลองดูหน่อยไหม
ไม่เอาอ่ะถ้าเผลอฉันกินเข้าไปแล้วท้องเสียจะทำยังไงฮะ
ไม่ลองดูหน่อยเหรอถ้าไม่อร่อยให้กินฟรีเลย
อะไรนะ
ถ้าไม่อร่อยให้กินฟรีเลย
งั้นขอชิมของไม่อร่อยหน่อยแล้วกัน
จ้ะ มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวเงาะ
ว้าว
ลองชิมดู
ไม่ใช่แค่หน้าตานะเนี่ยที่สะสวยแบบนี้
อืม
รสชาติยังหอมหวานละมุน
หวาน
แล้วก็ขาวจั๊วะเลยจ้า
โอ้ยค่ะหวานน้ำตาลไม่ต้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะจ๊ะ ไม่ได้หมายถึงเจ๊จ้ะน้ำซุป
อืม อืมอืมอืมทานให้อร่อยนะอย่าลืมนะจ๊ะว่าถ้าไม่อร่อยให้กินฟรี
<laughs> จ้า อืม
เดี๋ยวคิดเงินเลยเนาะ ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ในเมื่อกี้เจ๊บอกว่าไม่อร่อยกินฟรีไงไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย
โอ้ก็บอกแล้วว่าไม่อร่อยให้กินฟรีแต่นี่นับดูสิกินเป็นสิบงั้นแสดงว่าก็อร่อยสิเนาะ
งั้น ฉันไม่กินก็ได้ฉันจะคายออกตอนนี้แหละ
โอ้ยไม่มีเงินแล้วกินทำไมเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
มันก็หอมหวานดีอ่ะก็เลยกินเยอะไปนิดนึง
ไม่มีเงินจ่ายก็โน่นจ้ะไปล้างจานข้างหลังร้านนู่นมาเร็ว เร็วเร็ว ไม่มีเงินก็ต้องไปล้างจานไม่ต้องมาเจ๊เร็วเร็ว
จ้า
มาเร็ว
กินไปนิดเดียวเอง
นิดเดียวบ้าอะไรกี่ชาม ก่วยเตี๋ยวได้แล้วจ้า
เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวหยังคือใส่งอแบบนี้วะบ่เคยเห็นร้านใดเขาใส่งอจังซี่เลยเด้ใส่มาแบบเนี้ยผู้ใดสิไปกินเป็นฮะ
มันก็แสบคือเก่านั่นลาลองลองลอง
สิมาส่งมาแซ่บหยังข่อยบ่มักกินเงาะบ่ฮู้บ่
มันก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละทำไมไม่กินเนี่ย
อุ้ยเจ๊เขาไม่กินหรอเดี๋ยวฉันกินเอง
โอ้ยกินจนพุงกลางขนาดนี้ยังมาตะกะอีกเหรอ
เจ๊อย่ามาขี้งกได้ปะ
อย่ามา
แค่ชามเดียวเอง
ว่าฉันขี้งกแกแหละตะกะ ฉันเอาไปเททิ้งให้หมากินยังดีกว่าแกกินอีก
เทมาดีกว่าฉันงั้นเหรอ
ก็ใส่เงาะ เรียบร้อยก๋วยเตี๋ยวเงาะของฉัน ก๋วยเตี๋ยวเงาะ
เออแม่ค้า เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสแต่ ไม่ใส่ง้อนะไม่ชอบกินง้ออ่ะ
ได้จ้ารอสักครู่นะจ๊ะ
จ้า เดี๋ยวก่อนแม่ค้าอยากกินนะ
ทำไมฉันจะกินไม่ได้ล่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นน้องคนโน้นอ่ะอมเงาะแล้วก็คายใส่ในถ้วยของแม่ค้า
น้องคนไหนล่ะคนนู้นเนี่ย
ก็ นั่นไงเสื้อส้มๆนั่นน่ะ
ยายบัวหน่อยเนี่ยมาทำกับฉันแบบนี้ขอบคุณคุณมากมากเลยนะคะเดี๋ยวฉันไปจัดการยายนั่นก่อน
ครับ
ยายบัว
มีอะไรเจ๊
แกไม่ต้องล้างจานแล้วแล้วต่อไปเนี่ยไม่ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านฉันอีก
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจนะจ๊ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรนี่
อย่ามาทำตีหน้าซื่อทำอะไรก็รู้อยู่แกออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ไม่ได้อยากจะอยู่แล้วนะออกไปก็ได้เว้ย
ออกไป
เท้าฉัน
นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าเวรกรรมติดจรวดช่วยตัวเองแล้วกันนะจ๊ะ
ร้อน
เก็บตังค์ด้วยครับ
จ้า ข้าวผัดหมูสี่สิบจ้ะ
นี่ครับ
สี่สิบ เออเดี๋ยวนะ นี่มันแบงค์พันปลอมนี่แกจะมาหลอกฉันใช่ไหมฮะฉันไม่ได้โง่นะฮะฉันแจ้งตำรวจจับแกอยู่นี่
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เออคือผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะแบงค์พันปลอมให้นะครับคือคือว่าแบงค์พันที่ได้มา ก็ได้มาจากการขายลอตเตอรี่ทั้งนั้นนะครับ ผมผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
นี่แกพูดจริงเหรอ
จริงจริงครับจริง นี่ครับ บัตรผู้พิการทางสายตา
ตาบอดจริงๆด้วย แล้วทำไมถึงเอาแบงค์พันปลอมเนี่ยมาจ่ายค่าอาหารล่ะ
คือว่า ผมเพิ่งตาบอดได้ไม่นานแล้วสายตาผมก็เลือนลางมากเลยครับ ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับ ทำบุญทำทานให้คนพิการทางสายตาหน่อยนะครับ ขอตังค์หน่อยนะครับ ขอตังค์หน่อยครับ
น่าสงสารจังนะเราเนี่ย นี่นะ ฉันร่วมทำบุญด้วย
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ทำไม เงินเหลือแค่นี้ มีคนมาทำบุญตั้งเยอะ กับเหลือเศษตังค์แค่นี้เนี่ยนะ แล้ว แม่ที่บ้านจะกินอะไร
คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ผมอะสิ แต่มาตาบอดซะได้ แต่ยังต้องหาเงิน เลี้ยงดูแม่ที่ยังป่วย ทำงานที่ไหนก็ไม่มีใครให้โอกาสคนตาบอดแบบผมเลย ก็เลยต้องมานั่งขอทานอยู่แบบเนี้ยแล้ววันเนี้ย ผมนั้นถูกไอ้พวกคนชั่ว ขโมยเงินไปหมด ตอนเนี้ย ผมไม่มีตังค์ซื้อข้าวซื้อยาให้แม่ที่ป่วยแล้วครับ ผมหมดหนทางแล้วจริงๆ
ผมเห็นใจคุณจริงๆเลย งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งลอตเตอรี่ที่ผมขายอยู่เนี่ย เอาให้คุณไปขายทุกงวดเลย แล้วก็ ส่วนต่างที่คุณได้อะก็เอาไปตรงนั้นอะไปรักษาแม่นะ ดีไหม
จริงเหรอครับ ขอบขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ หวยไหมครับงวดนี้เลขสวยๆเลยนะครับ หวยไหมครับหวยดังๆเด่นๆเลยครับ
นี่มันไอ้ขอทานนี่หว่าเปลี่ยนมาขายหวยแล้วเหรอเนี่ย
หวยไหมครับ
นี่ไอ้หนุ่ม ขายหวยแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แกขายใบเท่าไหร่อ่ะ
ขายใบละหนึ่งร้อยบาทครับ
เฮ้ยแกขายใบหนึ่งร้อยได้ไงวะแกรู้ไหมเขาให้ขายแค่ใบละแปดสิบนี่แกโกงใช่ไหมฮะ
เปล่านะครับ ผมไม่ได้โกง คือผมรับเข้ามาครับแล้วเขาให้ผมขายราคานี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ใครๆเขาก็ขายราคาหนึ่งร้อยบาทกันทั้งนั้นเลยนะครับ สงสารผมเถอะผมขอละ นะครับ
เออร้อยหนึ่งก็ร้อยหนึ่งงั้นช่วยอุดหนุนแล้วกันงั้นเอาใบหนึ่งนะ
ขอบคุณมากนะครับ หนึ่งใบหนึ่งร้อยบาทครับ
อ่ะหนึ่งร้อยไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขายดีนะเว้ย
หวยไหมครับ หวยไหมครับ หวยไหมครับ
โอ้ จุดสองพ่อค้า
อืม
นี่หวยไปเท่าไหร่ครับ
ใบละหนึ่งร้อยบาทครับ
ใบละหนึ่งร้อยเนาะไหนขอดูแป๊บนึงนะ
เลือกได้ตามสบายเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวขอดูหน่อย
อืมเลขนี้ก็เด็ด
ครับ
อืมอุ้ยเลขนี้ก็สวยนะเนี่ย
เนี่ยสิบสองล้านเหรอ
อืม ท่านเอาใบหนึ่งจ้ะ
ได้เลยครับใบหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทเนาะนี่จ้าแบงค์พัน
นี่ขอบคุณมากเลยนะครับ
เก้าร้อย
เก้าร้อยบาทนี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอให้ถูกรางวัลนะครับ
ขอขายหมดไวๆนะครับ โอ้
พี่ฟุ๊ก
ได้เงินมาตั้งเก้าร้อยแถมยังได้ลอตเตอรี่ไว้ลุ้นหวยหลายใบอีกอุ้ยรวยดีอย่างเงี้ย
อุ้ยนี่เผลอๆถ้าถูกหวยขึ้นมาเนี่ยรวยเละโอ้โห
โอ้ยรวย
ฉลาดมากเลยนะเนี่ย
เราจะได้เป็นเศรษฐีไง
ใครอยากเป็นเศรษฐี
เรานะสิเรานะสิ
น่าเห็นใจจัง คนตาบอดทำอาชีพสุจริต แถมยังมาโดนทำร้ายแบบนี้อีก ฉันว่านะ คนพวกเนี้ยคงอยู่ละแวกนี้แหละ เอาเป็นว่าวันนี้อ่ะฉันไม่คิดค่าข้าวเธอนะ อ๋อรอแป๊บนะ นี่ข้าวจ้ะ นี่ ฉันให้นะ เอาไปให้แม่กิน ส่วนเนี้ยแบงค์พันปลอม อย่าเอาไปจ่ายที่ไหนนะ แล้วนี่ก็บัตร แล้วก็หลังจากเนี้ยมาขายลอตเตอรี่แถวนี้ก็ได้ ฉันอนุญาตจ้ะ
จริงเหรอครับ
จ้า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆครับ
จ้า ไม่ต้องไหว้ ไม่เป็นไรจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
จ้ะ
หวยไหมครับหวยไหมครับลุ้นรางวัลทุกใบเลยนะครับ
โห วันนี้มีเลขอะไรบ้างครับเนี่ย
เลือกได้ตามสบายเลยนะครับ
ใบละเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ใบละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเนาะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ
เลือกได้ตามสบายเลยครับ
เออเลขไหนนะ
เลือกได้ตามสบายเลยครับ
ฮะอุ้ยเลขนี้ก็ดีขอเลือกแป๊บนึงนะจ๊ะ
ได้ครับเชิญเลือกได้เลยครับ
โอ้อุ้ยเลขนี้ก็สวยเดี๋ยวนี้มันมีเลขฮิตอะไรบ้างเนี่ยเก้าเจ็ดละกันจ้ะ ฉันเอาเก้าเจ็ด
หนึ่งใบใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ได้ครับ
ใบละหนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะ นี่แบงค์พันนะจ๊ะ
นี่ครับเก้าร้อยบาทเงินทอนครับ
เก้าร้อยบาท ขอบคุณมากนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ หวยไหมครับ
พี่ฟุก ดูดิ นี่มันกระปุกออมสินของพวกเรานี่นะ
เจ้ามือเลี้ยงข้าวของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย
ไปกันดีกว่า
ไปเฮ้ยได้กินข้าวฟรีแน่เลย นั่งก่อนนะตัวเอง
เอ่อแม่ค้าจ๊ะฉันเอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวหนึ่งจ้ะ
ฉันเอาคะน้าหมูกรอบพิเศษขอไข่ดาวด้วยนะ
ได้จ้ะรอแป๊บนะ
กินฟรี
ได้แล้วตัวเอง มาแล้วมาแล้ว
น่ากินเวอร์ อืมอร่อยอ่ะ
อิ่มอย่างตัวเอง
อิ่มมากเลย
น้อง คิดเงินหน่อย
เก็บตังค์จ้า
สองจานทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ ยังขาดอีกหนึ่งพันหกร้อยจ้ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ย
หนึ่งพันหกร้อยแม่ค้ามันจะหนึ่งพันหกร้อยได้ยังไงสองจานจานละหกสิบบาทก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแม่ค้านั่นแหละที่ต้องทอนให้แปดสิบบาทไม่ใช่หนึ่งพันหกค่ะ
เออ นี่มันข้าวทองคำหรือไงฮะ
เออ
ที่ฉันเรียกพวกคุณอีกหนึ่งพันหกร้อยอ่ะเพราะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินของคนตาบอดคนนั้นไง
ฮะ
เงินของคนตาบอดนี่พูดบ้าอะไรเนี่ยแม่ค้า
เงินตาบอดอะไรไม่รู้เรื่อง
เออ
ก็ เงินแบงค์พันที่คุณมาหลอกจ่ายผม เพื่อที่ว่าจะเอาตังค์ทอนของผมไปไงครับ
แบงค์พงแบงค์พันอะไรอย่ามาพูดมั่วซั่วหลักธงหลักฐานก็ไม่มี
เออหลักฐานนะมีป่ะเอามาดูดิฮะ
อยู่ไหนหลักฐานอยู่ไหน
ไหน
หลักฐานอ่ะก็อยู่บนเงินนี่ไง
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
นี่จาปากกาคุณพอจะเห็นลางๆอยู่ใช่ไหม
พอเห็นอยู่ครับ
นี่ฉันจะบอกวิธีคุณไปให้ ถ้าคราวหน้าคราวหลังอ่ะลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่อ่ะคุณอ่ะก็ทำสัญลักษณ์ไว้ตรงปลายแบงค์นี่ ก็ทำไว้ตรงนี้เลยแบบนี้
จริงด้วย
แล้วฉันเชื่อว่าไอ้คนเลวๆพวกนั้นอ่ะสักวันมันต้องมากินข้าวร้านฉันแน่นอนแล้วเราอ่ะก็จะจับมันด้วยเงินนี่แหละ
จริงด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับที่
เดี๋ยวก่อนจ้ะ
สอนวิธีผมขอบคุณจริงครับ
ฉันฉันฉันอยู่ทางนี้จ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า ไม่เป็นไรจ้ะ
ทำไงดีวะ
นั่นน่ะสิพี่ฟุก
ผมไม่คิดเลยนะครับร่างกายพวกคุณก็ครบสามสิบสองดี แต่กลับมาเอาเปรียบคนตาบอดแบบเนี้ย ตอนที่พวกคุณใช้เงินผมคุณไม่ละอายใจบ้างเหรอครับ เงินของผมที่หามาด้วยความยากลำบาก
หน้าตาก็ดีแต่ทำตัวแย่มาก รีบเอาเงินทั้งหมดอะคืนเขาไปเลยนะไม่อย่างนั้นอะเรื่องเนี้ยถึงตำรวจแน่
เฮ้ยอย่าแจ้งตำรวจนะครับผมขอร้อง
ตำรวจ
ผมคืนให้หมดเลย
คืนไปสิพี่ฟุกเร็ว
นี่ครับ อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะจ๊ะพวกฉันสองคนอะไม่อยากติดคุกไม่อยากติดตารางขอร้องแล้วจ้ะ
ขอร้องนะ
ยัง เหลืออีกเก้าร้อยรวมถึงค่าลอตเตอรี่ที่พวกเธอเอาไปด้วย รีบหามาคืนภายในพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ไม่คืนนะเรื่องเนี้ยถึงตำรวจแน่เพราะว่าฉัน อัดเสียงไว้หมดแล้วรวมถึง นี่ ถ่ายรูปพวกแกไว้หมดแล้วด้วย
ได้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันหามาคืนจ้ะ
ใช่จ้ะฉันจะหาเงินมาทุกอย่างขอร้องแล้วจ้ะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะจ๊ะ
อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะขอร้อง ขอโทษนะขอโทษ
ผมขอร้องละครับ อย่าทำแบบนี้กับคนตาบอดอีกนะครับ เพราะว่าปกติแล้วโลกของพวกผมก็มืดมนอยู่แล้วยิ่งพวกคุณมาซ้ำเติมอยู่แบบเนี้ย มันยิ่งเลวร้ายลงไปใหญ่ครับ
ได้จ้ะฉันต้อง ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ขอโทษนะ
หลังจากเนี้ยฉันไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ขอโทษด้วยจ้ะ นี่กันเลยพี่ฟุก
เร็ว
อย่าลืมนะ แจ้งตำรวจแน่ คุณคะ นี่ค่ะเงินทั้งหมดของคุณ แล้วหลังจากเนี้ยคุณมาขายลอตเตอรี่หน้าร้านฉันได้เลยนะคะฉันอนุญาตค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ช่วยเหลือผมทุกอย่างแถมยังให้ผมมาขายที่หน้าร้านอีกขอบคุณจริงๆครับ
จ้าไม่ต้องไหว้จ้ะไม่เป็นไร นั่งก่อนไหมเดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้กิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า อ่ะมานั่งรอก่อน นี่เก้าอี้ตรงนี้จ้ะ